เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะก็จะเป็นหมายเลข7พอทราบว่าเป็นลำดับหมาย นะคะ ปีอายุ 60 ปีแล้วเราก็จะได้เกษียณอายุราชการทำงานอย่าง
กล่าวเชิดชูเกียรติให้กับผู้เกษียณอายุราชการนะคะ
ที่เราเรียกกันว่า ผู้ที่จะเกษียณอายุราชการ ในปีนี้ เราเลยบอกว่า ท่านคือผู้ที่ทรงเกียรติ
บุตรทาค่ะแผนกวิชาไฟฟ้าค่ะ
แผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ค่ะ
นีแมนพยัคฆ์ค่ะแผนกวิชาช่างกลโรงงานค่ะ
ยกนะคะครูดวงพรบุปผาชาติแผนกวิชาช่างตัดผมค่ะ
นะคะเฉิดฉายค่ะเจ้าหน้าที่งานอาคารสถานที่ค่ะ
ที่เชิญคนเก่าคนแก่ของ วิทยาลัยเทคนิคนครนายกมารวมตัว
เป็นอย่างสูงนะคะ
ต้องบอกว่าให้กับคุณครูนะคะหรือว่าพี่ๆนะคะต้องบอกว่าทั้ง6ท่านนะคะในวันนี้นะคะต้องบอกว่าเห็นแล้วต้องบอกว่าน่าชื่นใจนะคะเพราะว่าท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ให้เกียรตินะคะกับผู้เกษียณนะคะเป็นอย่าง
เพราะว่าเดี๋ยวท่านจะไม่ได้ร้องให้เราฟังแล้วท่านจะไปย้องอยู่ที่ หนักหนักนะคะทีมงานอย่าลืมช่วยรับนะคะอาจารย์อุตส่าห์คนเดียวไม่ได้นะคะ ค่ะส่วนชุดการแสดงที่2ก็ไปเตรียมตัวได้เลยนะคะหลังจากเสร็จพิธีมุทิตาจิตนะคะเราก็จะได้ทำการแสดงค่ะ นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เข้ามาใหม่นะคะหรือผู้ที่เกษียณไปแล้ว